นี่ครับแอด <laughs> มาเร็ว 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 โอ้โห เสียงแม็คโครมาเร็ว เร็ว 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 มาเพ่ มาเพ่ เร็ว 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 มาเพ่ หลบ หลบมาเร็ว หลบมา หนูมาเร็ว มา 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 เพ่ มา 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 เพ่ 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 โอ้ย วิ่ง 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 โอ้ย วิ่ง ตกใจ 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 วิ่งเลย โอ้ย <laughs> ไม่เดินดีนัก วิ่งเลย <laughs> เสียงแม็คโคร <laughs> เฮ้ย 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 ใครว่าพี่ชูวิ่งไม่ได้ เจอเสียงแม็คโครพี่ชูโดดเลย โอ้ย ยังทำไม <laughs> มาเพ่ มานี่มาเร็ว
ล้างแผลก่อน เอาไปเลย